การทดลองตัดประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อเปิดหนทางสู่การเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ทีมวิทยาศาสตร์ผู้เคร่งศาสนาลึกซึ้งกลุ่มหนึ่งได้ทำการทดลองสุดโต่งขึ้นในสถานที่ลับซึ่งไม่ได้รับการเปิดเผยนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นตั้งสมมติฐานว่าหากมนุษย์ที่ถูกตัดขาดจากประสาทสัมผัสทั้งหมดและไม่สามารถรับรู้สิ่งเร้าใดๆได้เลยอาจสามารถรับรู้ถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าได้พวกเขาเชื่อว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าเป็นสิ่งที่รบกวนการตระหนักรู้ถึงความเป็นนิรันดร์และหากปราศจากมันมนุษย์จะสามารถสร้างการติดต่อกับพระเจ้าได้ด้วยเพียงความคิดก่อนเริ่มการทดลองนักวิทยาศาสตร์ได้บอกวัตถุประสงค์ของการทดลองในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อพิสูจน์การดำรงอยู่ของพระเจ้าแก่ชายชราคนหนึ่งเมื่อรับทราบเป้าหมายแล้วเขาก็ยินยอมเข้าร่วมด้วยนอกจากนั้นในบันทึกการทดลองฉบับหนึ่งได้ระบุถึงเหตุผลพิเศษของชายชราไว้ด้วยว่าหลังจากภรรยาเขาจากไปชีวิตเขาก็ไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดเหนี่ยวอีกแล้วหากมีความเป็นไปได้ที่จะติดต่อกับพระเจ้าได้จริงแสดงว่าเขาก็อาจจะติดต่อกับภรรยาได้เช่นกันเขาจึงหวังว่าเขาจะได้พบภรรยาอีกครั้ง ชายชราเป็นอาสาสมัครเพียงผู้เดียวที่เข้าร่วมและเพื่อเริ่มการทดลองนักวิทยาศาสตร์จึงทำการผ่าตัดที่ซับซ้อนโดยตัดการเชื่อมต่อของเส้นประสาทรับความรู้สึกทั้งหมดที่ส่งสัญญาณเข้าสู่สมองหลังจากการผ่าตัดประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีแม้ผู้ถูกทดลองยังคงสามารถขยับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆได้ทั้งอวัยวะภายในและระบบขับถ่ายยังคงใช้งานได้ปกติดีแต่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสหรือรู้สึกทางกายภาพได้อีกต่อไปด้วยไม่มีหนทางที่จะสื่อสารหรือรับรู้โลกภายนอกได้เขาจึงถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังกับห้วงความคิดของตนเองนักวิทยาศาสตร์คอยเฝ้าสังเกตเขาอยู่ตลอดขณะที่เขาพูดเสียงดังๆออกมาเกี่ยวกับสภาพจิตใจของตนโดยประโยคที่สับสนและไม่ชัดเจนทั้งที่เขาไม่ได้ยินแม้แต่คำพูดของตัวเองด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่จดบันทึกและติดตามพฤติกรรมเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องสี่วันหลังจากนั้นชายชราคนนั้นอ้างว่าเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาและจับความหมายไม่ได้อยู่ในหัวนักวิทยาศาสตร์คาดว่านั่นคืออาการเริ่มแรกของโรคทางจิตจึงไม่ได้ใส่ใจกับความกังวลของชายคนนั้นมากนักสองวันต่อมาเขาร้องไห้แล้วบอกว่าตนสามารถได้ยินเสียงภรรยาที่ตายไปแล้วพูดกับเขาที่น่าตกใจกว่านั้นคือเขาสามารถสื่อสารตอบโต้กลับไปได้ด้วยเหล่านักวิทยาศาสตร์เกิดความสนใจแต่ก็ยังไม่ถึงกับเชื่อจนกระทั่งเขาเริ่มเอ่ยชื่อญาติที่เสียชีวิตแล้วของเหล่านักวิทยาศาสตร์ในขณะนั้นเหมือนเขากำลังสนทนากับผู้ที่จากไปแล้วจริงๆและสิ่งที่ช่วยยืนยันได้อีกก็คือการที่เขาพูดซ้ำไปซ้ำมาถึงข้อมูลส่วนตัวของนักวิทยาศาสตร์ที่มีเพียงคู่สมรสหรือพ่อแม่ที่ตายไปแล้วของพวกเขาเท่านั้นที่จะรู้ถึงจุดนี้นักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งจำนวนไม่น้อยได้ถอนตัวออกจากการทดลองหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์การที่ชายชราคนนั้นสนทนากับผู้ที่ตายไปแล้วผ่านความคิดเขาเริ่มแสดงความทุกข์ทรมานออกมา เพราะในทุกๆขณะที่เขาตื่นอยู่จิตสำนึกของเขาก็จะถูกถาโถมด้วยเสียงนับร้อยเสียงเหล่านั้นลุมเล้าเขาอย่างต่อเนื่องและไม่มีทีท่าว่าจะยอมจากเขาไปทำให้มีบ่อยครั้งที่เขามักจะโถมตัวกระแทกเข้ากับกำแพงเพื่อพยายามกระตุ้นให้เกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเผื่อบางทีจะทุเลาเสียงพวกนั้นได้บ้างแน่ล่ะมันไม่ได้เป็นผลแต่อย่างใดเขาจึงอ้อนวอนขอยาระงับประสาทจากบรรดานักวิทยาศาสตร์เพื่อให้เขาสามารถหนีจากเสียงเหล่านั้นด้วยการนอนหลับซึ่งวิธีนี้ใช้ได้อยู่สามวันกระทั่งเขาเริ่มมีฝันร้ายอย่างรุนแรงนั่นแหละชายชราบอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเขาสามารถเห็นและได้ยินเสียงคนตายในความฝันได้ด้วยแล้วเพียงหนึ่งวันต่อมาเขาก็เริ่มกรีดร้องและข่วนที่ดวงตาที่บอดสนิทของตนโดยหวังว่าตนเองจะสามารถรับรู้บางอย่างของโลกทางกายภาพได้บ้างตอนนั้นชายชราที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งบอกว่าตอนนี้เสียงของคนตายพวกนั้นดังสนั่นมันเต็มไปด้วยความชิงชังและความเกรี้ยวกราดพวกนั้นเอ่ยถึงแต่นรกและวันสิ้นโลกจนมีครั้งหนึ่งเขาถึงกับตะโกนออกมาว่าไม่มีสวรรค์ไม่มีการให้อภัยเราทุกคนจะต้องตกนรกเขากรีดร้องประโยคเหล่านั้นออกมา ยาวนานติดต่อกันถึงห้าชั่วโมงจนเสียงแหบแห้งอีกทั้งเขายังคงวิงวอนให้จบชีวิตเขาด้วยแต่เหล่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเขาใกล้ที่จะสร้างการติดต่อกับพระเจ้าได้แล้ววันต่อมาชายชราไม่สามารถพูดประโยคที่มีความหมายได้อีกต่อไปดูเหมือนว่าเขาจะเสียสติไปแล้วเขาเริ่มกัดแขนตนเองจนฉีกเป็นชิ้นๆนักวิทยาศาสตร์รีบกูเข้าไปในห้องทดลองและตึงเขาไว้กับเตียงเพื่อไม่ให้เขาจบชีวิตตัวเองหลังจากถูกมัดไว้ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็หยุดดิ้นรนและกรีดร้องเวลาจากนั้นเขาเพียงจ้องมองเพดานด้วยสายตาว่างเปล่าและมีน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆไม่ยอมหยุดเป็นเวลาสองสัปดาห์พวกเขาต้องให้น้ำเกลือแก่ชายชราเพื่อไม่ให้เขาขาดน้ำจากการร้องไห้อย่างต่อเนื่องแล้วในที่สุดเขาก็ขยับศีรษะแล้วหันมาและแม้จะตาบอดสนิทแต่เขากลับจับจ้องคล้ายกับสบตากับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาทำอย่างนั้นตลอดการทดลองที่ผ่านมาเขาได้บอกบางอย่างด้วยเสียงแหบพร่าก่อนที่สัญญาณชีพของเขาจะหยุดลงโดยไม่ทราบสาเหตุเขากระซิบออกมาว่า
ผมได้คุยกับพระเจ้า และพระองค์ ได้ทอดทิ้งเราไปแล้ว